จังหวะนี้โล่เหลืองครับผมเออนี่ไงครับผมโล่เหลืองเนี่ยส่วนมากจะ น่าจะบางครับผมเรียบร้อยฮะ double kill เฮ้ยข้างหลังมีโล่เหลืองและเลือดน้อยนี่จังหวะนี้เดี๋ยวเราไปลุยด้านหลังกันเลยดีกว่าครับอ้าวไม่ทันตายไปแล้วครับไป มาแล้วต้องไม่ถอยกลับโอ้โหทุกคนตอนนี้โคตรเยอะเลยครับผมเพียบเลยตรงนี้ครับยังไงเนี่ยจะไหวหรือเปล่าชักไม่แน่ใจฮะมาแล้วครับผมกลับไม่ได้แล้วจังหวะนี้ลุยต่อเลยครับผมจะไหวไหมอ่ะเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลังซีเฮฮะคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม War Robots กันอีกเช่นเคยนะครับผมแน่นอนครับคลิปนี้ผมจะมาเล่นเจ้า Angler ฮะเพราะว่าเป็นหุ่นสายประชิดวงในนะครับแล้วก็มีเกราะที่ค่อนข้างหนาแล้วก็เลือดก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับแต่ก็โดน nerf ไปนะครับทำให้เสียทรงไปบ้างนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็วนะครับผมแล้วก็อะไรนะเอ่อพลังชีวิตเนาะแล้วก็ตอนใช้ skill เนี่ยช้าลงนะครับทุกคนเออก็เลยทำให้หุ่นตัวนี้นะครับก็เบาความนิยมลงไปแต่ก็ยังมีคนนำมาเล่นนะเพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่ายังดีอยู่นะทุกคนนี่ครับ ถือว่าเป็นหุ่นที่ยังดีอยู่นะครับผมติดปืนก็ค่อนข้างเยอะด้วยมีปืนหนักหนึ่งกระบอกปืนเบาเนี่ยสามกระบอกเลยทีเดียวนะครับส่วนปืนเนี่ยปรับแต่งตามที่ทุกคนชอบกันเลยนะตอนนี้ผมติดปืนไฟฟ้าครับนะไฟฟ้าช็อตนั่นเองนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีด้วยนะครับที่ได้รับปืนไฟฟ้านะครับผมอ่าในกิจกรรม Give Away นั่นเองนะเออก็เดี๋ยวจะประกาศให้นะครับในช่วงท้ายๆเกมนะทุกคนนะครับส่วนโมดูลผมใส่เป็นโมดูลลูกสีเหลืองนะครับผมก็คือตัวนี้แหละครับ Ambient Amplify ครับสองลูกเลยแล้วก็เป็น Repair Amplify หนึ่งลูกฮะจะได้มีแต้มป้องกันเนาะอะไรประมาณนี้ส่วนโดรนครับ ผมใช้โดรนพิสคอครับผมไปเขายืมเจ้าเอ่ออะไรนะคูรี่มาใช้ชั่วคราวนะทุกคนเพราะว่ามันจะได้มีแต้มป้องกันครับตามลำดับนะทุกคนแล้วก็เพิ่ม damage ด้วยนะครับเอออะไรประมาณนี้ นะครับเพราะว่าโมดูลเนี่ยไม่ได้ติด damage เลยนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเจ้า Angler นั้นติดปืนช็อตไฟฟ้าแล้วเล่นดีเล่นสนุกขนาดไหนบอกได้เลยว่ามันสนุกอยู่แล้วล่ะครับผมนะสำหรับปืนไฟฟ้าน่ะอะไรประมาณนี้ไปลุยกันเลยครับผมแล้วก็ไปดูนะครับว่าใครเป็นผู้โชคดี ตรงท่วงท้ายคลิปนะครับผมบาย ไปแล้วครับผมจังหวะนี้เข้ามาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยนะก็ map แบบนี้นะครับผมก็ถือว่า Angler นั้นค่อนข้างจะได้เปรียบนะเพราะมีซอกให้หลบนะครับผมแล้วก็มีสิ่งกีดขวางค่อนข้างเยอะอะไรประมาณนี้เลยนะครับถ้าเป็นด่านโล่งๆเนี่ยโอ้โหพ็อกนี้เนี่ยเจ้า Angler skill มันค่อนข้างนานนะทุกคนถ้าอยู่ที่โล่งมากๆเนี่ยสงสัยจะไม่ไหวครับอุ้ยนู่นโล่เหลืองครับผมเราเนี่ยชอบมากๆกันนะสำหรับเจ้าหุ่นที่มีโล่เหลืองนะยกเว้นเดกอนตัวเดียวละครับที่โล่ค่อนข้างหนาและชาร์จเร็วมากๆเลยนะเพราะถือว่ามันยังเป็นหุ่นใหม่อยู่ไงแต่ถ้าเป็นหุ่นเก่าๆเฮ้ยนี่ตรงกลางเลยครับผมเฮ้ยไม่มีใครฮะนะครับช็อตไปก่อนเลยครับผมนี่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 แบบนี้นะครับเจ้าสกายลอสครับโดนเข้าไปก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ เฮ้ยหมดแม็กแล้วครับผมเฮ้ยหมดแม็กหมดแม็กแหมไม่ตายครับสกายลอสนี่ถือว่าทนมากๆนะเฮ้ยนู่นไงลิงครับผมถ้าเจอเจ้าลิงเนี่ยบอกได้เลยว่าหวานหมูครับนี่ช็อตครับปืดปืดเข้าให้เรียบร้อยหนึ่ง kill ครับ kill แรกเลยอุ้ยสกายลอสไปเร็วมากๆนะไม่เอาไม่เอาครับอุ้ย เห็นโล่เหลืองแวบๆครับทุกคนนี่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  โหด้านหลังมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ตัวฮะเดี๋ยวเรามาดูที่อันนั้นนั่นนั่นยิงเราครับ นี่ กด skill ครับผมนะเพื่อที่จะรอดจาก damage ต่างๆแล้วก็จะทำให้ถ้าเกิดคู่ต่อสู้โดนเนี่ยก็จะทำให้เรามองไม่เห็นนะนี่ครับผมโล่เหลืองแบบนี้เลยเรียบร้อยนะครับ double kill เลยเฮ้ยข้างหลังเลือดน้อยแล้วก็ยังมี นี่ครับยังมีโล่เหลืองอยู่อีกนะครับผมเอ้ย มาครับโอ้โหเจอแพะเฮ้ยอย่างเยอะครับมา เยอะมากเลยแบบนี้จะไหวไหมเนี่ยมาแล้วก็กลับไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ต้องลุยต่อกันเลยทีเดียวเฮ้ยจะไหวไหมอะ เยอะมากๆเลยนะครับอยู่ด้านหลังศัตรูอุ้ยอุ้ย โอ้เยอะมากๆครับเดี๋ยวมาดูที่ว่าเราจะได้จะรอดไหมแล้วจะ kill ได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ยังไงได้มาแล้วฮะ triple kill ยังได้อยู่ครับผมเลือดยังเหลืออีกครึ่งหลอดจังหวะ คืออ้าว rampage ครับผมอีลุงตุงนางมากๆนะทุกคนเฮ้ยยังไงหายไปได้หมด อ่ามาแล้วครับ อืมจังหวะนี้ลงแหม เป็นเจ้าหมอด้วนครับผมมีโล่ม่วงป้องกันครับ เรามาช็อตตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บ ได้ไหม เลือดเรายังเยอะครับยังไหวครับ assist ครับผม เอาทำไมไม่ได้ kill วะทำไมได้ assist มีใครมายิงช่วยเราเอา assist อีกแล้วทุกคน assist เป็นตัวที่สองนะครับเอ้ยจะขึ้นข้างบนติดอีก เอาเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาแบบนี้ก่อนแล้วกันนี่ครับผมได้ไหม ได้ไหม ปึ๊บ assist อีกแล้วอ่ะเอ้ยทำไมมัน assist อย่างเดียวเลยทุกคนและจังหวะนี้ครับจะขึ้นข้างบนทุกคนขึ้นได้ไหมเร็ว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  เอ้ยเลือดเหลือน้อยแล้วมีเพื่อนขึ้นไปฮะอ๋อมีผมกับเพื่อนบุกมานะครับ ตรงนู้นตรงนู้นยิงอยู่ครับโอ้แล้วแบบนี้ไม่รอดแล้วทุกคนโอ้แตกเลย อ่ะมาดูกันอีกช็อตครับ map เดิมเลยนะทุกคนมาเดี๋ยวจะมาลุยไปข้างหลังกันอีกดูที่ว่าจะได้กี่ตัวครับนี่มาสไตล์เดิมเลยนะหนึ่ง kill แล้วครับผมวิ่งมาตรงกลางได้ก่อนเลย kill หนึ่งฮะ นะครับแบบนี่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 เห็นแล้วครับผมเซราฟเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเราเลยนะครับผมถ้าลงมาเมื่อไหร่เจอเราเนี่ยช็อตแป๊บเดียวถึงกับชีวิตเลยนะเฮ้ยเลือดน้อยแบบนี้เจอกันหน่อยสิเราพวกเหมือนเหมือนเดิมเลยทุกคนนี่ฮะ นะครับด้านหลังครับขับข้างฮะโอ้ยหุ่นเยอะครับผมอ้าวคราวนี้เราได้ เรายืนตรงทางแล้วทุกคนเมื่อกี้มันไม่ตรงทางนะก็จะวิ่งขึ้นไปด้านบนเลยครับผมเราจะวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้นะมันจะได้แบบเออง่ายๆครับนี่ฮะถึงกับโดดหนีไปเลยครับหนึ่งตัวฮะ เฮ้ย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 โดนยิงฟรีทุกคนอ้าวโอ้โหอิโมกิครับ นึกยังไงเนี่ยมาจ่อแบบนี้ครับผมโอ้เรียบร้อยเลยอย่างเงี้ยนี่ครับ เฮ้ยกี่ตัวแล้วเนี่ย triple kill แล้วครับผมเฮ้ยข้างล่างยังมีอีกครับตอนนี้เลือดของเรายังเหลือเกือบเออเลยครึ่งนะจึงทำให้แบบนี้เราได้เปรียบมากๆเลยครับผมนี่เรียบร้อยครับ rampage ครับผม ยังไงฮะ เนี่ยไอตัวแหมบินขึ้นไปซะก่อนครับเซราฟครับเดี๋ยวรอลงฮะ อืดอืด นี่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 เลือดน้อยเยอะแยะไปหมดเลยทุกคน นะครับ ไปครับตามตาม เฮ้ยอย่างเงี้ยเลือดน้อยๆนะครับแค่โดน skill เราก็ตายแล้วนะเราช็อตหน่อยเดียวครับผมนี่กอดไรครับผม ฮึบลงฮะลงฮะ รู้สึกว่าตอนนี้เราเป็นเป้าครับผมเฮ้ยงูยิงครับหลบหน่อยหลบหน่อยอู้เจ็บครับจังหวะนี้เจ็บ งูลงมาแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยมีย้อนไปดิครับผมอุ้ยเลือดน้อยเยอะแยะเลยทุกคนดูดิ เฮ้ยจังหวะนี้ถ้าทางจะดีกว่าจังหวะแรกนะทุกคนดูครับเลือดน้อยนะเยอะแยะเลยนะอุ้ยเราไม่ได้ มีเพื่อนมาครับอ่าจังหวะนี้ลงมาตัวนึงครับ Living Legend ครับผม ได้จังหวะเติมเลือดนะฮะจากยานแม่ครับผมแล้วก็ช็อตต่อกันเลยทีเดียว Living Legend ครับไปอีกช็อตหนึ่งแล้ว คือดุเดือดมากๆนะผมเองก็ไม่รู้จะพากยังไงครับจังหวะนี้ มันมั่วตัวอีลุงตุงนางไปหมดครับนี่แหละก็ถึงบอกว่า Angler กับการคลุกวงในนั้นเป็นอะไรที่ดีมากๆไม่ทัน ไม่ทัน ยังไง นี่ครับ ได้ไหมอะ ได้ไหมนี่ครับทันไหมทันโอ้แตกซะก่อนทุกคนนิดเดียวเลยครับผม โอเคฮะนะครับก็มีประมาณนี้นะคงจะสนุกกันน่าดูคือผมเล่นไปเนี่ยอดยิ้มไปไม่ได้นะจังหวะคลุกวงในแบบด้านหลังซะตัวอ้าวและจังหวะนี้ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ พอกลับมา บ้านตัวเองอีกทีจุดเดินยุดไปหมดแล้วแล้วเพื่อนเราก็ ตายไปแล้วเหลือสองคนเอง โอเคฮะตอนนี้ผมก็ขึ้นรายชื่อผู้โชคดีนะครับผมที่ได้รับรางวัลนะเป็นเจ้าหลี่หมิงนะครับผมปืนช็อตไฟฟ้านะครับทั้งเจ็ดท่านเลยนะก็ ก็มารับชมกันได้เลยครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับผมเอออะไรประมาณนี้ผมก็จะขึ้นให้ด้านล่างขวามือนะ แบบยาวๆครับผม แล้วก็ดูเกมไปด้วยเลยนะครับเกมนี้สงสัยจะไม่รอดนะทุกคนถ้าทางจะแพ้ครับผม <laughs> นะครับไปบูอยู่ข้างหลังนะครับลืมดูไปว่าเอ้าจุดสัญญาณนั้นโดนยึดไปหมดแล้วนะทุกคนนะครับ นี่ฮะ ก็รายชื่อผู้โชคดีอันแรกนี่ก็จะเป็นการจับนะครับ โดยการสุ่มนะครับทางเว็บไซต์นะเดิมที่เราใช้กันเดี๋ยวตอนท้ายก็จะมีผู้โชคดีครับ เอ่อก็คือสมาชิกแล้วก็บุคคลทั่วไปที่ทำการจับใน stream นะอันนี้ก็คือรู้ผลไปแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะอืม น่าเสียดายครับเกมนี้ท่าทางผมจะสู้ไม่ได้นะทุกคนดูดิ ทำไปทำมาเหมือนจะโดนลุมยิงแล้วอะนะครับ ไปตรงไหนก็โดนนะทุกคนเนี่ยอือหือ นะครับเหลือสองคนเองอะนะครับเหลือผมกับเพื่อนโดนยันแม่อีกทุกคนโอ้โหหนักเลยครับจังหวะนี้ หนักเลยครับผมนะ แบบนี้ก็ไม่ไหวครับผมแล้วเหลือตัวบางๆด้วยนะอืม เจ้าลิงฮะผมก็ลองมาเล่นปืนเก่าๆดูบ้างนะคิดถึงปืนฉมวก ก็ทำการลองเล่นดูครับผมก็ ไม่ค่อยไหวนะทุกคนเวลาเจอตัวแข็งๆก็ยิงไม่ค่อยทันนะครับแบบนี้เลย นะครับ แม่ แล้วก็เล่นนี่ครับไททันโอ้โหพอมาถึงก็ดูดิ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ ได้สักคิวหนึ่งไหม ได้มาครับได้ไททันมา Slayer มาหนึ่งคิวแต่โอ้โหแต่เลือดหมดแล้วครับผม รอดไหมอะ โอ้โหโดนยิงสวนด้วยปืนสายฟ้าครับ ไม่รอด เฮ้ย นี่ครับอันนี้ก็เป็น ไอ ดี นะครับของน้องๆนะครับที่ผู้โชคที่เป็นผู้โชคดีใน stream เนาะ นะครับก็มีประมาณนี้ครับผมก็คงจะไม่รอดนะทุกคนนะครับตอนนี้หุ่นผมก็หมดแล้วนะเนี่ยตัวสุดท้ายแล้วเรียบร้อย นะครับ อืม โอเคฮะนะครับถ้าเพื่อนๆชอบอกชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะแม่แพ้อีกแล้วทุกคนเดี๋ยวจะดูคะแนนกันสักหน่อยนะครับว่า เราหุ่นหมดก่อนเพื่อนเลยเนี่ยจะได้คะแนนสักเท่าไหร่ยังไงนะแต่ผมคิดว่าผมก็ทำดีที่สุดแล้วนะแล้วคิดว่าน่าจะได้คะแนนโอเคแหละนะครับผม โอเคฮะ จบยัง จบยัง แม่ นะครับโดนลุมกันอย่างทั่วหน้า แบบนี้เลยนะทุกคน ปึ๊บ จบแล้วฮะเดี๋ยวมาดูคะแนนกันสักนิดครับก่อนจากกันไปนะทุกคนนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันอีกทีครับว่ากิจกรรมครั้งหน้าจะแจกอะไรนะครับแล้วผมเองก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับการจับรางวัลของสมาชิกด้วยนะเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ ทำคลิปแจ้งให้ทราบสำหรับสมาชิกทุกคนด้วยนะ จะไม่จับแล้วนะครับลูกสีสีเนี่ยจะเปลี่ยนการจับใหม่นะครับ โอ้ได้อันดับหนึ่งครับผมทำคะแนนได้ดีมากโอ้ผู้เล่นของเราคนสุดท้ายนะครับผมน่าจะเป็นพี่จีนนะทุกคนโอ้ไม่มีคะแนนเลยอ่ะอ่ะโอเคตามนั้นแหละครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า bye bye สวัสดีครับผมอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะแพ้อีกแล้วทุกคน bye bye